นี่เป็นขั้นตอนกุ้นนะคะทุกคน กุ้นขอบนะคะ กุ้นขอบ ซึ่งหลังจากเราไปลองมาแล้วก็จะมาทำการตัดขอบออกให้เหลือเท่าที่เราต้องการนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็จะไปเจาะรูตรงนี้นะคะนี่เจาะรูให้ใหญ่ขึ้น อย่างที่ทำให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ เจาะรูที่ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ กุ้นขอบนี่เราได้อุปกรณ์มาจากไทยค่ะ ก็คือซองกุ้นนะคะทุกคน ซองกุ้นซื้อมาจากไทยค่ะ ซองกุ้นคือตรงนี้นี่ซองกุ้นนะคะ นี่คือซองกุ้นนะคะ ซองกุ้นค่ะ ก็ได้เอาจากไทยมาทำมาหากินที่นี่ค่ะทุกคน เราทำผ้าใบเรือแล้วก็ขายจักรนะคะ จักรแบบนี้ค่ะ จักรอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะ เราจะขายจักรด้วยนะคะทุกคน ขายจักรนะคะ รับซ่อมผ้าใบ รับทำผ้าใบใหม่ นี่ค่ะ มีผ้าสต็อกนะคะทุกคน เนี่ยผืนนี้เป็นของเรือเรือเร็วนะคะ เรือเร็วลำนี้ เรือสปีดโบ๊ทค่ะ เขาจะคลุมไว้เฉยๆเขาไว้ที่บ้านนะคะ ลำที่อยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคนลำนี้ ช่วยได้เยอะเลยค่ะอันเนี้ยทำงานเร็วมากนะคะ เพราะว่ามันมีซองกุ้นจะเข้าที่พอดีเห็นไหมคะนี่นี่กุ้นหน้าหลังหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างสวยเลยนะคะ ทุกคนนี่หน้านะคะ กุ้นผ้าใบเรือค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงที่มันโค้งๆก็จะทำยากนิดนึงนะคะ แต่ลุงก็ทำได้ค่ะนะคะ ต้องค่อยๆไปกระดึบกระดึบแล้วมันก็จะสวยนะคะทุกคน ตรงเข้ามุมเข้าโค้งอะไรอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขาบอกว่าซองกุ้นนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ซองกุ้นจากไทยค่ะทุกคน เย็บหัวใจเราก็มีจักรนะคะ มีจักร special ที่เย็บหัวใจโดยเฉพาะนะคะทุกคนถึงออกมาสวยอย่างนี้เลยค่ะนี่จะเย็บออกมาสวย จักรตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นใช้จักรเย็บหัวใจนะคะ จักรเย็บหัวใจคือตัวนี้ตัวนี้จะแพงมากนะคะ ทุกคน จักรตัวนี้แพงมาก เราจะเอาใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหยียบตรงโน้นก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน เมื่อวานลืมถ่ายให้ดูค่ะ แต่มีคลิปเก่าอยู่แล้วนะคะ คลิปเย็บหัวใจเรือ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการตอกรูให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะใส่ในเรือง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กไปมันจะใส่ลำบากค่ะ อันนี้ต้องทำรูเล็กนะคะ ทุกคน เพราะจะต้องมาใส่เป็นกระดุมแบบนี้ค่ะ ต้องมาใส่กระดุมแบบนี้ ไม่เหมือนอันเมื่อวานนะคะ อันนี้จะใส่กระดุมจะแตกต่างกันไปนะคะ ทุกคน นี่เป็นการใส่ใส่กระดุมแป๊บนะคะ กระดุมแป๊บใหญ่ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใช้ตอกอย่างนี้นะคะทุกคนตอกเข้าไป ก็จะเสร็จประมาณนี้เห็นไหมคะเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปแปะกับที่เรือนะคะ ที่เรือก็จะมี ตัวเมีย อันนี้เป็นตัวผู้ใส่เข้าไปนะคะทุกคน คืออยู่ที่เรือก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็จะไปแปะเข้าไปเลยอย่างนี้นี่นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอกแค่นั้นเอง นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วสองก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะฟิล์มเห็นไหมคะ
Mm.
ก็ไปแปะเข้าที่เรือนะคะทุกคน ก็จะทำไปเหมือนอย่างนี้ไปทุกอันจนรอบเรือไปเลยนะคะ Hva koster med den?
Ja, det er altfor billig.
Er den må dit den salmon.
Syv, syv tusen.
โอ้ซีมแฟมสิพอดีอดันลิตเติ้ล
Ja, det er jo for,
อันนี้มัดซยอบ
for billig skulle vært eh,
เออ
ti tusen mer.
มันมัดซยอบ ไหม
Så jeg gjør feil.
ไหนที่ไฟ
Jeg tenker ikke så stor kalesje.
โอ้ย อันนี้ลุงคำนวณราคาผิดไปนิดนึงนะคะทุกคน บอกไปถูกค่ะ แต่จริงๆแล้วมันใหญ่กว่าลำเมื่อวานนี้เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าลำนี้เยอะเลยอะลำนี้เพราะมันเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะทุกคน แล้วลุงบอกราคาไปถูก อันนี้ก็หกแล้ว อันนี้ก็บอกไปแค่เจ็ดจริงๆมันต้องแพงกว่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าหลายขั้นตอนมาก ทำเยอะทำยากนะคะ อันนี้ มันใหญ่กว่ากันเยอะ แล้วก็กระดุมเยอะมาก หัวใจก็ต้องเย็บเยอะมากค่ะทุกคน เนี่ย หัวใจก็ต้องเย็บไปรอบๆรอบๆรอบๆเยอะมาก แล้วก็แถมมาทำกระดุมอีกรอบเลยนะคะทุกคน กระดุมก็รอบ อันนี้ค่ะ บอกผิดราคา ก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ต้องพลิกกลับด้านด้านในเข้ามาตอกนะคะทุกคน เพราะว่าจะต้องใส่กระดุม กระดุมจะต้องเอาด้านนอกมาใส่นะคะ นี่ต้องพลิกกลับมาจากด้านในออกมาด้าน เอาด้านในออกมานะคะทุกคน การคำนวณราคาก็สำคัญนะคะทุกคน ถ้าคำนวณผิดเราจะมาเปลี่ยนทีหลัง เปลี่ยนทีหลังก็ไม่ได้แล้วนะคะ ในเมื่อเราแจ้งราคาลูกค้าไปแล้วก็จะมาเพิ่มยากค่ะทุกคน ลุงนึกว่าลำเล็กค่ะ ที่ไหนได้ลำใหญ่นะคะ ที่อยู่ คือเขาเป็นเจ้าของคนเดียวกันไงคะ กับลำเล็กนี้ เริ่มแรกนะคะทุกคนก็เอานี่ใส่เข้าไปก่อน อันเล็กใส่เข้าไปข้างล่าง แล้วก็ เอาอีกอันนึง นี่อีกอันนึงใส่เข้าไปข้างบนนะคะ แล้วก็ตอกค่ะทุกคน การทำกระดุมแป๊บเรือ ก็จะทำเหมือนเหมือนกันไปอย่างนี้นะคะทุกคน ไปจนกว่าจะเสร็จรอบเรือเลยนะคะ นี่ใส่สองอันบนล่าง ก็ตอกค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เจาะรูเสร็จก็ พับส่งลูกค้าได้เลยนะคะ ทำผ้าใบเรือนอรเวย์ค่ะ อันนี้เป็นผ้าคลุมสปีดโบ๊ทนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ